เมื่อก่อนตอนผมอยู่มปลาย ผมชอบอยู่ซ้อมบาสหลังเลิกเรียนประจำ คืนนั้นก็เหมือนกัน ผมซ้อมอยู่คนเดียวจนมืดค่ำ ได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งเล่นอยู่ข้างนอกยิม ผมก็ไม่ได้สนใจอะไร คิดว่าคงเป็นพวกเด็กที่ไหนมาเล่นกัน แต่เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนวิ่งวนรอบยิม ผมเริ่มใจไม่ดีละ ใครนะ ผมตะโกนออกไป ไม่มีเสียงตอบรับ มีแต่เสียงลมที่พัดหวีดหวิว ผมตัดสินใจเก็บของแล้วรีบเดินออกมาข้างนอก สิ่งที่ผมเห็นคือ ไม่มีใครเลย แต่เสียงที่ผมได้ยินเมื่อกี้ มันดังมาก ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัว ระหว่างที่ผมกำลังจะเดินกลับบ้าน ผมเหลือบไปเห็นเงาคนยืนอยู่ตรงหน้าต่างห้องสมุดชั้นสอง ห้องสมุดที่ปกติจะปิดตอนห้าโมงเย็น ผมมองขึ้นไปอีกที เงาคนนั้นก็หายไปแล้ว ผมตัดสินใจวิ่งกลับบ้านแบบไม่คิดชีวิต ตั้งแต่วันนั้นผมไม่เคยซ้อมบาสคนเดียวหลังเลิกเรียนอีกเลย เพราะผมรู้ว่าโรงเรียนเราไม่ได้มีแค่พวกเราที่อยู่